อยากจะให้มีการตระหนักเรื่อง cyberbully มันอาจจะทำให้คนหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้า คนหนึ่งฆ่าตัวตาย มันสามารถแบบทำได้เยอะกว่าที่คุณคิดโหโดนเยอะมากเลยอะพี่หลายปีนะที่หนูเป็นนางงามอะอย่างมันอัดมา
โดน จนจดไม่
มันเก็บมาแล้วเราไม่ได้มีโอกาสพูดออกไป หลาย ๆ คนอะเขาคิดว่าเพราะเราเงียบสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริง การที่เป็นนางงามก็มีความคุ้มกันสูงนะคะในด้าน bullying เหมือนกันแต่ว่า หนูคิดว่า เราก็เปิดใจเหมือนกันที่จะยอมรับว่าถ้าเกิดสมมุติมันมีการกระแสตีกลับขึ้นมาก็จะเป็นยังไง แต่ว่าก็หวังว่าเราทำได้ในระดับหนึ่งของคนที่เล่นละครครั้งแรกก็ฝากทุกคนติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่แบบอยากจะแนะนำนะคะ ก็สามารถที่จะ
เออเออ
<laughs> ขอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอย่าแรงกับหนูมากนะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าก็เข้าใจติได้เพราะว่าหนูชอบความที่
แล้วก็คือติได้แต่ว่า แนะนำได้
ถ้าเกิดติแบบเขาเรียกว่า criticism ที่สามารถที่จะเอามาพัฒนาตัวเองได้ค่ะ
เอาไปพัฒนาต่อ
แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการติที่ในเชิงบูลลี่ หรือในติในการที่แบบว่าเหมือนเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ มันก็มีความคอมเมนต์ด้านต่างๆอะ
ถ้าวันนี้มองกระแสบูลลี่ยังไง
ในเรื่องของความเป็นนางงามมันก็มีอยู่แล้วแน่นอนนะคะ แต่ว่าในเรื่องของนักแสดงมันก็ยังไม่เคยเจอ เพราะว่าแน่นอนเราก็ยังผลมันยังไม่ on air ค่ะละครยังไม่ on air โหโดนเยอะมากเลยอะพี่หลายปีนะที่หนูเป็นนางงามอะ
โดนจนจดไม่ทันแล้ว
โดนเยอะมาก
วันนี้ก็ยังมีคนมาเมนอีกเหรอฟ้าใส
มีความที่เหมือนแบบใครที่ฟังความข้างเดียว หรือว่าใครที่เชื่อในข่าวเท็จอะค่ะ แล้วก็แบบโดยที่ไม่เคยเจอเรามาก่อน แล้วก็เชื่อก็เข้าใจค่ะ เขาเชื่อในสิ่งที่เพื่อนของเขา หรือสิ่งที่คนที่เขารู้จักพูด โดยที่ไม่เปิดใจมาดูว่าแล้วเราเป็นแบบนั้นจริงไหมมันก็มีอยู่แล้ว มันก็มีเจออยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าเวลาผ่านไป เวลาที่มีผู้ใหญ่ให้โอกาสหนูได้มีการรับงานมากขึ้น เรื่องบูลลี่หรือว่าเรื่องที่เขาเข้าใจผิด fake news ต่างๆอ่ะมันก็เริ่มลดลง เพราะว่าเขาก็เห็นว่าเออฟ้าใสไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนี่นาอะไรแบบเนี้ย
มันยังบั่นทอนกับชีวิตเรามากับกระแสบูลลี่ในกลุ่มเล็กๆอย่างเงี้ย
มันมีช่วงแรก ๆ ที่มันเจอหนักๆอะค่ะ มันโดนอยู่แล้ว มันเจอเยอะอยู่แล้ว แล้วมันก็มีค่อนข้างที่ทำให้หนูแบบ รู้สึก เปลี่ยนไปเหมือนกัน หลายคนก็จะทักว่าเออเหมือนแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยใช่ค่ะ
คือมา
แล้ว
ถึงขั้นหนัก หนูว่าเป็นคนที่แบบชอบคุยกับพ่อตลอดมากแล้วมันจะมีช่วงที่แบบหนูไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ไม่อยากคุยกับพ่อไม่อยากคุยกับใครทั้งนั้น จะนั่งอยู่แต่ในบ้าน ไม่อยากขยับตัวไม่อยากแบบอ่ะดูละครก็ไม่อยากดูอ่านอะไรก็ไม่อยากทำคือเหมือนนั่งอยู่เฉยๆ
ก็คือดิ่งไปเลย
ดิ่งไปเลยค่ะ แล้วมันยากที่จะเอาตัวเองออกมาเหมือนกัน คือตอนนั้นหนูโชคดีตรงที่ว่ามีเพื่อนนะคะเขาทักมาว่าทำไมฟ้าใสเปลี่ยนไปทำไมฟ้าใสไม่ใช่คนเดิม
จิตแพทย์
แล้วตอนนั้นน่ะหนูก็กลับมาคิดเหมือนตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเราก็แค่รู้สึกเบื่อ ซึ่งตอนนั้นอะความเบื่อของหนูอะหนูเข้าใจผิดไปว่ามันเป็นการเหมือน burnout อะค่ะ เหมือนเราทำงานมาตลอด แล้วมันก็ต้องมีช่วงหนึ่งที่เราต้องพัก ก็เพราะว่าเรา burnout ใช่เราก็นึกว่ามันเป็นช่วงนั้น แต่กลายเป็นว่ามันนานกว่า คือปกติมันอาจจะแค่เดือนนึงแล้วก็แบบอ่ะกลับมาใหม่แล้ว เราพักเต็มที่แล้ว แต่มันเหมือนมันนานเป็นช่วงระยะเวลาแบบเกือบปีอะค่ะ จนพอเพื่อนทักอะหนูก็แบบจริงเหรอ เราเป็นเหรอแบบอะไรแบบเนี้ยซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเพราะว่าเหมือน ทุกอย่างมันอัดมา มันเก็บมาแล้วเราไม่ได้มีโอกาสพูดออกไปในสิ่งที่เราอยากจะพูดกับคนที่เราอยากจะพูดทำให้หลาย ๆ คนอะเขาคิดว่าเพราะเราเงียบสิ่งนั้นมันเป็นเรื่องจริง มันก็เลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่ มันเหมือนมันแบบหลายอย่างที่มาทบกันในเวลานั้นนะคะ คือหลายคนจะเห็นเลยว่าหนูเป็นคนที่ strong มากขึ้น เป็นคนที่ mature มากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แน่นอนมันก็เหมือนเจอประสบการณ์เยอะขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้เรา แต่ว่า จะบอกว่ามันก็มีข้อดีแต่ว่าก็ไม่อยากให้ใครเจอแบบฟ้าใสเหมือนกัน
แต่ที่แบบว่า
จะบอกว่าหลายครั้งหนูอาจจะออกมาแล้วแบบดูเหมือนตื่นเต้นเพราะว่าได้ออกมาคุยกับทุกคนใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาที่เรากลับไปแล้ว มันก็มีช่วงเหมือนแบบ พลิกไปเลยอะค่ะ ว่าแบบเราอยู่คนเดียวแล้ว เราก็เหมือนแบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมันกลับมาเลยอะอย่างที่บอกการที่เราได้พูดสิ่งที่เราอยากพูดจากในใจออกไปให้คนที่แบบอยากจะพูดด้วย ซึ่งตอนนั้นมันก็มีช่วงคุยแซบโชว์ที่มีโอกาสได้พูดความจริงในมุมของเราไป แล้วตอนนั้นเหมือนว่าไม่ว่าใครจะเชื่อแต่อย่างน้อยเราได้พูดออกไปแล้ว ทุกอย่างแล้ว แล้วมันก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ ทุกอย่างที่มันอัดเอาไว้อะค่ะ ใช่ทุกอย่างที่มันแบบเราอยากพูดออกมา เราแบบโดนกระแสโจมตีต่างๆอะมันก็เลยแบบ นี่คือเรื่องของเรา มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณอยากจะเชื่อใคร แต่ว่าเรารู้สึกว่าก็ขอบคุณอย่างน้อยก็ขอบคุณคุณที่ได้เข้ามาฟัง แล้วก็ได้รับแบบฟังความสองข้างอะค่ะ
อย่าง
ดำเนินค่ะ ใช่ พอดีช่วงนี้มีงานค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสไป
ติดตามคดี
ใช่ ก็มีการไลฟ์สดขอโทษ แต่ว่า อย่างที่บอกค่ะ การที่เราจะขอโทษใครคนหนึ่งเราก็จะสังเกตจากกริยา จากวาจา จาก non verbal cues ก็คือสิ่งที่แบบคำพูดสมมุติพูดขอโทษ แต่ว่าเราจะเห็นจากแววตาเลยว่า คนนี้รู้สึกจริงๆไหมคนนี้ขอโทษจากใจจริงไหมหรือว่าแค่แบบก็ขอโทษอะโอเค ขอโทษก็ได้ แบบเนี้ยมันก็แบบรู้ว่า
ไม่จริงใจ
มันไม่จริงใจ ดังนั้นมันก็เหมือนแบบอ่ะแล้วคุณจะพูดทำไมอ่ะมันไม่ใช่ตามกฎหมายมันไม่ใช่คำพูดที่ไม่จริงใจ แต่ตามกฎหมายมันทำให้เราสิ่งที่เขาพูดอะค่ะ มันทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงไหม มันทำให้เรารู้สึกอับอายไหม มันมีแบบหลากหลายกฎหมายอะค่ะที่จะรองรับในเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ หนูแค่รู้สึกว่าหนูให้โอกาสหลายคนมาเยอะแล้ว หลายๆคนเขาทำกับหนูมาเยอะพอสมควรแล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติไม่ใช่แค่หนูคนเดียว แต่ว่าคนอื่น ๆ ที่เจอเรื่องนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติก็ได้ เพราะว่ามันไม่เคยมีใครได้โดนลงโทษอย่างจริงจัง ซึ่งหนูอยากจะให้เรื่องนี้เป็นแบบ example เป็นตัวอย่างสำหรับในอนาคตด้วยว่าสิ่งที่คุณพูด คุณพูดแค่สนุกปาก แต่ว่ามันกระทบถึงชีวิตของคนคนหนึ่งได้ มันอาจจะทำให้คนหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้า คนหนึ่งฆ่าตัวตาย มันสามารถแบบทำได้เยอะกว่าที่คุณคิด ก็เลยอยากจะให้มีการตระหนักเรื่อง cyberbully ในสมัยนี้ แล้วก็ในประเทศไทยให้แบบหนักขึ้น จะบอกว่าเราก็ต้องรู้ว่าเราไม่สามารถที่จะ invest ตัวเองไปได้100%แต่ว่า ไม่ว่าเราจะเจออะไรก็อยากจะคงความเป็นตัวเองอยู่ค่ะ ว่าเราก็จะจริงใจกับคนที่เข้ามา ถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะแบบไม่จริงใจกับเรา แต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ก็อยากเป็นตัวของตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีคนดีในโลกนี้เหมือนกันที่เขาควรที่จะได้รับความดีเหมือนกันค่ะ อ๋อ
ใช้คำว่าน่ารักเขาหนึ่ง
ก็ อยากไม่ว่าจะเรียกเป็นอะไรก็อยากจะให้อยู่ในใจไปนานๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ